สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ อย่าลืมกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับลืมครับเดี๋ยวย้อนหลังกันแล้วกัน กราบนมัสการพระคุณเจ้าทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศทั่วโลก วันนี้เราก็เป็นตัวแทนของท่านนะครับมาที่กรมการปกครอง วังชัยยาแต่ตอนเช้าเราไปที่มหาดไทยแล้วครับไป ไปขอบคุณท่าน รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุลและปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับขอขอบคุณท่านมากที่ท่านเอาวิชาประวัติศาสตร์วิชาหน้าที่พลเมือง วิชาจริยธรรมจริงๆมันต้องศีลธรรมครับเอาพุทธศาสนาเข้าไปนะเดี๋ยวเราก็ยื่นต่อไปแล้ว ศีลธรรมเป็นศาสนาพุทธของเรา นะครับไปขอบคุณท่านที่ท่านทำความดีแต่ก่อนผมก็ไม่ชอบหรอกครับพรรคนี้แต่ตอนนี้ทำความดีเราก็ชื่นชมยกย่องนะเป็นวีรบุรุษ คนอาที่ไม่ได้ทำความดีให้กับประเทศชาติสสพจน์ นักการเมืองพุทธที่ฟังนี้ขอให้จำแต่ได้เลยนะถ้าคุณทำความดีพวกเราก็จะยกย่องเชิดชูพวกคุณพวกเราเป็นตัวแทนคนไทยพุทธหกสิบกว่าล้านคน นะครับวันนี้เรามาติดตาม เรื่องที่เรายื่นปีที่แล้วครับ ยื่นตั้งแต่วันที่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้หกสิบหกแล้วครับปีละอีกวันพรุ่งนี้ก็หนึ่งปีเต็มครับวันนี้ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ตอนนี้ต่อจากนี้ไปเราก็จะไปกระทุ้งที่กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ข่าวว่าอ่าที่เรายื่นไปยื่นไปมันไปอหรือประกระจุกอยู่ตรงนั้นมันไม่มีคำตอบให้เราไอ้พวกอิสลามแต่มันกลัวครับเพราะมันผิดอยู่แล้ว มันกลัวอยู่แล้วครับนี่จับความรู้สึกได้เลยพวกเนี้ย มันทำผิดมันก็ไม่กล้าไม่มีคำตอบให้เราไม่ไม่ชัดเจนไม่ ไม่ไม่มีความเป็นธรรมให้ไรพวกนี้ทั้งพรบฮัจญ์พรบอิสลามทุกฉบับทำความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติ ทุกฉบับเลยครับ มันละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบของเรา นะพวกเราที่มารวมตัวกันเนี่ยก็คือองค์กรพุทธครับไม่ที่ผิดกฎหมายไม่ที่องค์กรเถื่อน นะรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็ ยันให้เรามีอำนาจรวมกันเพื่อป้องกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และทำถูกต้องแล้วพี่น้องที่ฟังอย่างนี้ท่านก็ตั้งองค์กรมาแบบนี้เลยช่วยกันครับให้มีจิตใต้สำนึกที่ นะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะไปเป็นไทยพุทธเฉย
ไม่ใช่
พูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่เรื่องของกูเรื่องไกลตัว
เราเรียกมาบอกข้องใจเรามาถาม
คุณคิดไม่ได้แล้ว
นี่ไม่ต้องไปให้มา
คุณต้องออกมาสู้เหมือนพวกเรานะเนี่ยพวกเราจะเป็นตัวแทนเนี่ยเรามาตามกระทุ่มกระทุ่มงานเก่ากระตุ้นงานให้มันเดินต่อไปถ้าไม่มีคำตอบแล้วเราจะเข้มข้นขึ้นปีหน้านี้ไอ้พวกมุสลิมมึงฟังไว้ด้วยนะ
เอาเข้าคุก มึงตายกูบอกมึงก่อน
อ่า อ่า ไหนมึงบอกว่ามึงไม่ใช่ ไม่ใช่ไทยพุทธ มึงไม่อยากเป็นคนไทยใช่ไหมมึงอยากเป็นมลายูใช่ไหม
อ่า อ่า
มึงเอาบัตรประชาชนคืนมานะกูได้ยินมึงพูดอยู่แถวรัฐสภาเนี่ยแหละกูกูไม่รู้จะชื่อใคร
คืนมา อ่า
อ่ามึงไม่อยากเป็นเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปทำต่างด้าวให้มึง <laughs> พวกมึงถ้ามึงเป็นกบฏมันไม่อยู่ในสายตาพวกข้าหรอกไม่ให้เกียรติ
อ่า ใช่
ไม่ให้ค่าพวกมึง
ผอดีจะจับเป็นเป็นต่างด้าวให้เลย
อ่าอ่าพวกมึงเกิดมาในแผ่นดินไทยแต่มึงรู้จักจิตใต้สำนึก นะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ่าบรรพบุรุษของเราวีรบุรุษของเรา
คุณต้องอ้างผอดีก่อนเลย
ตีไอ้กู้ชาติกู้แผ่นดินมาให้เนี่ยมันไม่ใช่อิสลาม นะไทยพุทธทั้งนั้นแหละครับเนี่ยฝากไปถึงนักการเมืองไทยพุทธวงเล็บ มีปากมั่งเวลามันขอก็อย่าให้มันหมด ฮะมีปากเสียงแทนพวกเรามั่งเพราะพวกคุณก็บอกแล้วว่าจะเข้ารัฐสภาแล้วก็จะเป็นตัวแทน
เดี๋ยวขอเรื่องมาตรงนี้
คนไทยแต่คุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้น
ทำตรงนี้ แดด